ค่ะมาต่อกันที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต1ค่ะ เพิ่นก็ได้เตรียมการต้อนรับคณะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ที่สิเดินทางมาตรวจติดตามแนวทางการรับมือกับสถานการณ์โควิด เศรษฐกิจปากท้องในชุมชนในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ ที่วัดโพสีตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ นางสาวทิวาพรแสนเมืองชิน ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยขอนแก่นค่ะ พร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ เพิ่นก็ได้เป็นตัวแทนของสำนักประชาสัมพันธ์เขต1ขอนแก่น ลงพื้นที่ไปสำรวจค่ะที่บริเวณที่กำหนดที่เตรียมต้อนรับคณะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ นายอนุชานาคาศัยนะคะ
ค่ะ
ที่สิลงมาเบิงพื้นที่เนี่ยแหละค่ะ ติดตามแนวทางการรับมือกับสถานการณ์โควิด เศรษฐกิจ ปากท้องในชุมชน ในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 ที่สิถึงค่ะ
ค่ะ หลังจากนั้นก็ได้เดินทางไปที่เทศบาลตำบลบ้านค้อค่ะ โดยมีนายจักรพงษ์เพชรแสนนายกเทศมนตรีตำบลบ้านค้อให้การต้อนรับและก็ร่วมประชุมเว้าจากันเฮ็ดความเข้าใจ กับหน่วยงานท้องถิ่นถึงรายละเอียดกำหนดการที่ทางรัฐมนตรีและก็คณะสิเดินทางมาที่ตำบลบ้านค้อนี่แหละค่ะ เพื่อรับฟังแนวทางการดำเนินงานและก็ข้อเสนอแนะจากชุมชน ซึ่งสิจัดขึ้นวันที่ 21 นี่แหละเนาะ
ค่ะ
กะมีการถ่ายทอดสดทางทีวีช่อง 11 เฮาพร้อมเด้น้องกิ๊ก
ค่ะ
วิทยุพร้อม Facebook ไลฟ์นำเนาะค่ะ ตลอดการลงพื้นที่เลยว่าซั่นเถาะ
ค่ะ
โดยการลงพื้นที่ติดตามเทื่อนี้เพิ่นก็สิมาติดตั้งระบบไว้ก่อนค่ะ เพื่อให้สะดวกเนาะ
ค่ะ
วันที่ 20 เดี๋ยวเพิ่นไปติดตั้งระบบค่ะ
ค่ะ ทางนายกเทศมนตรีตำบลบ้านค้อเพิ่นก็ได้บอกว่าได้เตรียมการต้อนรับคณะรัฐมนตรีที่จะเดินทางมาแล้วเนี่ย 70%แล้วค่ะ
ค่ะ
มีการจัดขบวนแห่หุ่นเสียงยืนนำค่ะพี่แนน
ค่ะ
โอ้
เป็นจังไดเนาะ
เป็นตะเบิงแท้ฮะ
ค่ะ
ลวดลายผ้าพระเวทที่ยาวที่สุด 400 เมตรว่าซั่นเพิ่นว่าเอาไปฟังเสียงสัมภาษณ์ท่านนายกเทศมนตรีตำบลบ้านค้อกันค่ะ
ค่ะ
การเตรียมการท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะครับ เรามีความพร้อมประมาณ 70%ครับระยะเวลาที่เหลือประมาณ 3-4 วันเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเต็มร้อยเนื่องจากท้องที่ของเราได้บูรณาการร่วมกันระหว่างท้องถิ่นกับท้องที่นะครับ ท้องถิ่นก็คือเทศบาลตำบลบ้านค้อร่วมกับผู้นำท้องที่ผู้ใหญ่บ้านกำนันทุกภาคส่วนสตรีอปพลอสตลทุกอย่างนะครับ เรามีเจตนาที่จะต้อนรับผู้บริหารระดับสูงลงในท้องที่เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการเยี่ยมชมหรือลงพื้นที่ของเราครับ
ขบวนที่อยู่ด้านหลังสิไปต้อนรับเพิ่นสิยิ่งใหญ่อลังการส่ำใดจำลองส่ำนี้มื้อแท้สิเป็นจังไดเฮามาม่วนเมืองกันนะครับพี่น้อง
นั่นเหรอ หุ่นเชียงยืน
ใช่ค่ะ หุ่นเชียงยืน
หุ่นเชียงยืนคือมาอยู่บ้านมันขอ เป็นตาม่วนเนาะค่ะ
ได้ยินเสียงแคนแล้วพออยากลุกฟ้อนค่ะ เป็นตาม่วน เอาเห็นหุ่นทางหลัง 70% แล้ว หุ่นเชียงยืนว่าซั่น สิเป็นจั่งใด คุณผู้ชมต้องคอยติดตามเด้อค่ะ วันที่ 21 นี้
ค่ะ
เพิ่นสิมาลงพื้นที่กัน
ไลฟ์สดทางเพจ Facebook NBT 11 ทีวีอีสานนำค่ะ
ค่ะ